Honda คิดมาเผื่อเพื่อทุกโมเมนต์ของคุณในทุกๆ story การเดินทางสำหรับท่านที่ยังมีเรี่ยวมีแรงมีพละกำลังเดินขึ้น พระมหามณฑปพุทธบาท ภปร.สก.วัดญาณสังวราราม วรมหาวิหาร อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ในมุมมองนี้จะเป็นบันได สองร้อย ขั้น ด้านบนแทบไม่มีที่จอดรถ แนะนำขับรถขึ้นมาในวันธรรมดา สักการะรอยพระพุทธบาท ในพระมหามณฑปไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพพระพุทธบาท พระมหามณฑปมีความกว้าง เก้า เมตร สูง สามสิบสาม เมตร ชมวิวทิวทัศน์เมืองพัทยา เป็นทางลาดชันเราใช้ตำแหน่งเกียร์ B กดที่ตัวลบต่ำสุด ไม่ได้เป็นลักษณะของเกียร์ต่ำแต่ว่าเป็นการที่เจนพลังงานคืนสู่แบตเตอรี่ ก็ค่อยๆลงมานะครับ ใช้เบรกช่วย ทางชันเล็กน้อยนะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ หรือวันนักขัตฤกษ์ที่มีนักท่องเที่ยวเยอะก็แนะนำว่าจอดรถด้านล่าง แล้วก็พิสูจน์นะครับ การเดิน สองร้อย ขั้นขึ้นมาด้านบน เป็นทางลาดยางทางดำที่ว่าขับง่ายๆสบายๆ แต่บางทีต้องไต่เขาขึ้นมาหน่อยว่าลงทางลาดชันหน่อยตรงนี้เนี่ย City Hatchback e:HEV ก็เผื่อทางเผื่อเหลือเผื่อขาดให้คุณได้เจอที่ฮิวใจ ไม่ต้องวางแผนให้วุ่นวายไม่เสียเวลาทุกการเดินทาง พบอันซีนใกล้กรุงอย่างในทริปนี้ ในบริเวณวัดเป็นทางเขาขึ้นลงทางร่มรื่นและยังสามารถที่จะขับเชื่อมต่อไปที่เขาชีจันทร์และวิหารเซียน ภายในบริเวณวัดมีสถาปัตยกรรมหลายแห่ง อาทิ พระเจดีย์พุทธคยาจำลอง บึงตรงกลางนั้นระหว่างวัดและก็วิหารเซียนก็ยังเป็นที่ปล่อยปลา จะมาเย็นๆมาดูแค่แอ่งน้ำก็รู้สึกสงบในใจครับ ไปกลับกรุงเทพใช้ทางพิเศษ search ตลาดจีนซากแง้ว แม้ตลาดนัดมีเฉพาะวันเสาร์ แต่วันธรรมดาก็สามารถแวะชิมอาหารอร่อย กระเพาะปลาสูตรโบราณ เตี่ยเก๊า Honda City Hatchback e:HEV SV ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แคมเปญ Honda Pro Oh My God ยกขบวนคุ้ม รับเลยไม่ต้องลุ้น สาม คุ้ม คุ้มหนึ่งกับทางเลือกดอกเบี้ยให้เลือกได้ตามสะดวก ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร เรามาดูความกว้างของฝากระโปรงท้ายกันอีกครั้งนะครับเลยศีรษะของผมสำหรับคุณสุภาพสตรีแล้ว น้ำหนักฝากระโปรงท้ายก็เบามือ รวมถึงการพับแยก สี่สิบ และ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อพับเบาะแล้วก็จะพับราบเชื่อมต่อกัน เก็บสัมภาระได้แบบเหลือๆ ใต้พื้นห้องสัมภาระ นอกจากเป็นที่เก็บชุดซ่อมแซมยางฉุกเฉินแล้ว ยังมีช่องเก็บของปิดกันให้ดูอีกครั้งนะครับ หน่วงเบาๆ ฝากระโปรงท้ายก็ปิดได้อย่างเบามือ ห้องโดยสารกว้างนั่งสบายตลอดการเดินทาง จากส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรนั่งเบาะหลังเหลือพื้นที่วางขากว้างพอสมควรนะครับ แม้ว่าเราจะเห็นเป็นรูปทรงแฮชแบ็กแต่ว่ามีพื้นที่สำหรับการโดยสารในเบาะแถวที่สองด้านหน้าเบาะผู้ขับขี่นี้ผมปรับตามการใช้งานที่ขับมาครับ เมื่อนั่งแล้วจะได้ท่าลักษณะนี้ที่แผงประตูรองข้อศอกด้วยวัสดุหนังบุนุ่มเดินด้วยด้ายสีเทาด้านหลังมีแอร์แยกส่วนพร้อมกับช่อง ยู เอส บี Type C สอง จุดพร้อมกับช่องเสียบเอกสารแล้วก็ช่องเสียบสมาร์ทโฟนขับสนุกเร่งแรงได้ดั่งใจกับระบบขับเคลื่อน Full Hybrid e:HEV มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด แปดสิบ กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า ขณะที่แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร โดยเคลมอัตราน้ำมันสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร การที่เข้าสู่โหมด อี วี บางครั้งก็อยู่แค่แบตเตอรี่ สาม ขีดเท่านั้นก็เข้าสู่โหมด อี วี ด้วยเช่นกัน อยู่ที่ความเร็วในการเดินทาง Honda Sensing มีในทุกรุ่นย่อย อาทิ เอ ซี ซี ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ พร้อมปรับความเร็วตามรถคันหน้าที่ความเร็วต่ำ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน เตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ กล้องมองหลังปรับได้ สาม มุมมอง เมื่อไม่มีผู้โดยสารด้านท้ายมองผ่านกระจกหลัง ไปยังด้านท้าย กระจกด้านหลังกับกระจกมองหลังเนี่ยสัมพันธ์กันนะครับ มีความกว้างให้ทัศนวิสัยที่เคลียร์มองได้อย่างชัดเจน ตัวหลังคาก็ไม่งุ้มต่ำจนเกินไปทำให้เราแบบต้องหยีตาดูนะฮะกะระยะไม่ถูก ตรงนี้ถือว่ามีความ safety ในลักษณะของสไตล์แฮชแบ็ก ทีมผู้เชี่ยวชาญพร้อมศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ สามารถสัมผัสกับรถยนต์ Honda และเลือกรับโปร Feel Good ที่ยกขบวนความคุ้มมาแบบจัดเต็มได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ หรือจะไปงาน Big Motor Sale ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไบเทคบางนา ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Honda รวมถึงโซเชียลมีเดีย Honda Thailand ทุกช่องทาง คุ้ม สอง Friend Get Friend ลูกค้า Honda ชวนเพื่อนมาซื้อรถ คุ้ม สาม Happy Trade In เทิร์นรถเก่าออกรถใหม่ จอเครื่องเสียงระบบสัมผัส แปด นิ้ว พร้อมกับเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ด้านหน้าเป็นช่อง ยู เอส บี Type A สอง จุด พวงมาลัยหุ้มหนัง Multi Function มีปุ่ม Start
เบรกไฟฟ้า และ
เบรก Auto Hold เบาะเป็นวัสดุหนังตกแต่งลวดลายสปอร์ต พาดตรงกลางเป็นสีเทา เบาะคู่หน้าปรับ manual ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร ขณะนี้ได้ปรับเบาะต่ำสุด ให้ทุกท่านได้เห็นทัศนวิสัย แล้วก็ท่านั่งขับขี่ ด้านขวามือติดผนังประตูมีพื้นที่กว้างนะครับสำหรับการที่เราจะไปหยิบจับแก้วน้ำหรือว่าไปหยิบจับสิ่งของที่เก็บไว้ข้างประตูโดยที่เราไม่เบียดขาข้างขวานะครับที่เท้าข้อศอกเป็นวัสดุบุนุ่มเดินด้ายสีเทาคอนโซลตกแต่งวัสดุหนังเดินด้ายสีเทาพร้อมกับ piano black คันเกียร์หุ้มด้วยหนังเดินด้ายสีเทาที่แป้นเกียร์เป็นวัสดุ piano black เสาอากาศแบบครีบตกแต่งเป็นสีดำเงาหลังคาก็เป็นสีดำเงาซึ่งตัวสีดำเงานั้นก็ทาบจนมาถึงสปอยเลอร์ท้ายมีไฟเบรกดวงที่สามส่วนที่ขอบของตัวกระจกหลังนั้นเป็นพลาสติกสีดำที่กระจกหลังให้ใบปัดน้ำฝนไล่ฝ้าล้อลอย สิบหก นิ้วขนาดยาง หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก
ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟท้าย แอล อี ดี
Paddle Shift ด้านหลังพวงมาลัยทางด้านซ้ายมือจะเป็นตำแหน่งลบด้านขวามือเป็นตำแหน่งบวกก็เป็นการบวกลบเกียร์นะครับช่วยในการคืนพลังงานไฟฟ้าสู่แบตเตอรี่เมื่อได้รอบแล้วจากเกียร์ D ที่มีปรับตำแหน่งลบ Paddle Shift ก็จะกลับสู่ตำแหน่ง D โดยปกติเราปรับมาที่ตำแหน่งเกียร์ B นะครับโยกที่คันเกียร์ก็จะมีตำแหน่งคำว่า M อยู่ที่ตัว B เราสามารถกดลบกดบวกนะครับ ให้เพิ่มระดับลดระดับของแรงหน่วงได้ตรงนี้ก็จะแตกต่างจากตำแหน่งเกียร์ D เพราะว่าเกียร์ B จะค้างยาวเลยนะครับว่าเราปรับอยู่ตรงไหนลบอยู่ตรงไหนตำแหน่งเกียร์ลบแค่ไหนก็จะอยู่ตรงนั้นไปยาวๆเลยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อลงทางลาดชันก็ต้องควบคุมความเร็วด้วยนะครับเพราะว่าตำแหน่งเกียร์ B ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเกียร์ต่ำที่เราจะลงทางลาดชันยาวๆ Honda คิดมาเผื่อเพื่อทุกโมเมนต์ของคุณ